ผมชื่ออาทิตย์บุญรอดนะครับรับราชการครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับผมประทับใจสินค้าตัวนี้เลยครับตัวนี้สุดยอดมากเลยตัวอูมิครับซองสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็คือลูกสาวผมครับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือเป็นมาตั้งแต่เด็กนะฮะก็คือเขาเป็นภูมิแพ้อย่างแรงเลยนะครับเนื่องจากตอนคลอดมาเนี่ยเขาตัวเหลืองนะครับก็เลยต้องเข้าตู้อบนะครับเป็นอาทิตย์เลยนะครับพอโตขึ้นมาปุ๊บผมก็ต้องไปฝากเนสซอรี่นะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยก็คืออยู่กัน2คนสามีภรรยาแล้วก็ลูกไม่มีใครเลี้ยงให้นะครับก็เลยฝากเนสซอรี่แต่เด็กนะครับจากนั้นเขาก็เป็นภูมิแพ้อย่างแรงเลยครับตอนนั้นเป็นเรื่อยๆจนสุดท้ายเราไปหาหมอปรึกษาหมอครับก็หมดเงินไปเยอะครับสุดท้ายครับหมอก็ให้ยามาไม่กี่ตัวเองนะครับก็ไม่หายนะครับรักษาเป็นปีนะครับหมดไปผมว่าหลักแสนแล้วนะครับก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับสุดท้ายคุณหมอบอกว่าจะต้องให้ลูกเนี่ยรับการผ่าตัดแล้วเพราะว่าที่จมูกเนี่ยเขาเริ่มมีเป็นไซนัสแล้วนะครับก็สุดท้ายก็สงสารลูกเนาะก็พยายามทำทุกวิถีทางว่าคุณหมอทำยังไงดีที่จะไม่ต้องให้เขาผ่าตัดเขาบอกว่ามันจำเป็นแล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มเป็นเยอะแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามให้ลูกโตอีกนิดนึงถึงจะผ่าตัดได้
แล้วไม่ทราบว่าลูกนี่อายุเท่าไหร่คะ
นะครับ ตอนนั้นอายุประมาณ 5-6 ขวบครับ
โอ้5-6 ขวบเอง
ครับผมเป็นอยู่ยังเล็กมากเลยก็สงสารเขานะครับก็โชคดีมากเลยครับก็ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะครับชื่อว่าตัวอูมินะครับจากสุดยอดเป็นผลิตภัณฑ์จากอเมริกาเลยผมก็เลยลองใช้กับลูกดูตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะตอนนี้เขามาให้ดูนะฮะซองเล็กๆนะครับก็ลองใช้ดูครับประมาณไม่กี่เดือนเองนะครับลูกสาวดีขึ้นเยอะเลยนะครับสุดท้ายตอนนี้ไม่ต้องไปหาหมอเลยผมก็เลยว่ามั่นใจว่าสินค้าของเอเจลเนี่ยมันดีจริงๆครับโดยเฉพาะตัวอูมิครับผม